เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะพี่น้อง พอๆกันคือเก่าค่ะ วันนี้มาเดินสวนค่ะเดินสวนหลวง มาเดินสวนสวนหลวงรเก้า ยามแลงยามแลง เดินออกกำลังกายไปด้วยค่ะชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆงามๆไปด้วยนะคะ บรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นค่ะพี่น้อง จะมีแดดอยู่นะคะยังมีแดดอยู่ค่ะ เดินชมบรรยากาศเดินชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดอกพิทูเนียค่ะพิทูเนีย พิทูเนียสวยๆค่ะสีชมพูสีม่วงสี ส้มสีแดงมีครบหมดค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปด้าน ด้านหน้ามันมีดอกไม้เยอะๆนะคะ อันนี้ชมภาพบรรยากาศรวมๆค่ะพี่น้อง ในสวนหลวงค่ะ ยังมีแดดอยู่นะคะยังมีแดดอยู่ค่ะ ไปค่ะยายว่าจะพาเดินไปข้างหน้านะคะ มีมะม่วงด้วยค่ะ มะม่วงกำลังออกค่ะ มะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ย เต็มต้นเลยค่ะกำลังออกกำลังออก เออมีมะม่วงด้วยค่ะพี่น้อง มะม่วงอะไรเนาะนี่ จุ๊บ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่มะม่วงกำลังออกค่ะมะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ย ในสวนหลวงนะคะมะม่วงกำลังออกค่ะพี่น้อง มีมะม่วงด้วย ฮะนี่ค่ะ มะม่วงกำลังออกค่ะพี่น้องลูกลูกยังเล็กๆอยู่นะคะ ดกนะคะดกค่ะดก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  นี่ค่ะ นี่ มะม่วงที่สวนหลวงรเก้านะคะมะม่วงค่ะมะม่วงนี้ค่ะพี่น้อง ด้านนี้ก็มีค่ะ ดิฉันว่าพามาดูต้นนี้ มาดูต้นนี้มาดูต้นนี้ ไม่ใช่มีแต่ดอกไม้นะคะมะม่วงก็มีค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังกำลังออกลูกสวยๆเลยค่ะ ยังเล็กๆอยู่นะคะ โอ้ดกด้วยนะคะดกด้วย นี่ค่ะสวยงามค่ะสวยงาม มะม่วงค่ะมะม่วง อันนี้สงสัยจะเป็นน้ำดอกไม้แน่ๆเลย ดกด้วยนะคะเนี่ยดกด้วย ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ยมีมะม่วงด้วยนะคะหนูค่ะพี่น้องข้างบนค่ะ ข้างบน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  มาดูดอกไม้เราก็ได้ดูมะม่วงไปด้วยนะคะสวยด้วยค่ะพี่น้อง เยอะเยอะเยอะดกอยู่นะคะเนี่ยนี่ ลูกกำลังน่ารักเลยค่ะ มีมะม่วงด้วยนะคะมีมะม่วงด้วย นี่ค่ะนี่ค่ะ มีมะม่วงด้วยค่ะพี่น้อง ชมผลไม้ไปด้วยนะคะ ชมดอกไม้ไปด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กลางวันแดดดอกไม้ก็จะเหี่ยว สี่โมงเย็นแล้วยังแดดร้อนอยู่นะคะพี่น้อง บรรยากาศรวมๆค่ะพี่น้องที่สวนหลวง นี่ดอกอะไรด้านนี้ดอกอะไร ดอกอะไรสวยๆ อ้าว เหมือนดอกไอ้นั่นเลยอ่ะ เหมือนดอกไอ้อะไรนะ สวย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 ดอกนี่ยังกับพี่น้องบ้านเฮาเอิญนะ ดอกอะไรนะเนี่ย สามปีบ่เหี่ยวอ่ะ ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ ดอกอะไรนะเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องมาดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆสวยๆ นี่คือดอก บานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรย แบบสีชมพูค่ะพี่น้อง ก็จะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง แบบอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นดอกกลมๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นทรงบานๆนิดหน่อยค่ะ อันนี้บานไม่รู้โรยสวยๆนี่ค่ะพี่น้อง สีหวานๆแหววๆนี่ค่ะ บานไม่รู้โรย ทางนู้นก็เป็นดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูคือกันค่ะ สีหวานๆคือกันค่ะพี่น้อง บานไม่รู้โรย สวยงามมากเลยค่ะ สวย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  ชมดอกไม้สวยๆ ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ แถวบ้านเราก็จะมี บานไม่รู้โรยก็จะเป็นอีก อันนี้ก็ดอกสีชมพูหวานๆแต่ก้านจะยาวๆ อันนี้คงคงสวยนะพี่น้องเนาะ แต่บ้านเฮาก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง กลมๆเล็กๆ อันนี้จะก้านยาวมากเลยค่ะพี่น้อง ก้านยาว สีชมพูหวานแหววค่ะ บานไม่รู้โรย มาดูด้านนี้ค่ะว่าดอกอะไร มาดูด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหงอนไก่ค่ะ หงอนไก่ หงอนไก่นะคะ สีสวยๆ สีแดงสดใสมากเลยค่ะ ดอกหงอนไก่ หงอนไก่ หงอนไก่ จะมีหลายแบบหลายทรงนะคะพี่น้อง อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น เป็นแฉกออกมาบานๆใหญ่ๆ มีหลายแบบหลายทรงหลายสีนะคะนะ ดูผีเสื้อน้อยมาดมดอม ดอกหงอนไก่ มองไปด้านโน้นก็จะมีอีกสีม่วงๆ สีม่วงๆหวานๆ คือดอกอะไร ดอกพิทูเนียด้านหลัง เดี๋ยวพามาดูค่ะ เดี๋ยวพามาดู มาดูค่ะว่าดอกอะไรบ้าง หงอนไก่สวยๆค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง หอมหอมหอมกลิ่นอ่อนๆ หอมมาก หอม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  ดูผีเสื้อดูผีเสื้อ ตัวเล็กตัวน้อยมาดมดอม ค่ะ โอ้ หอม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  สวยงามค่ะ สวยงาม ผีเสื้อเยอะแยะเลย ผีเสื้อตัวนี้น้อยมาดมดอมค่ะ เยอะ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  นี่วาดพาไปดูด้านโน้นนะคะ ว่าดอกอะไรอีก มีดอกอะไรอีกนะคะ ไป นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นพิทูเนียอีก อีกสีหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่งค่ะ จะเป็นดอก เหมือนดอกผักบุ้งเลยค่ะพี่น้อง เขาจะมีสีบานเย็นอยู่ระหว่างกลางดอกนะคะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ พิทูเนียเหมือนกันค่ะ พิทูเนีย อ้าว รถ รดน้ำมาแล้ว รดน้ำมาแล้วค่ะ เขาจะมารดน้ำดอกไม้แล้วค่ะ เราจะโดนไหมเนี่ย เราหลบก่อนนะคะ เราหลบก่อนนะคะ รดน้ำมาแล้ว พิทูเนีย พิทูเนีย สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ สวยสวยสวยค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ รถไปแล้วค่ะ รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำดอกไม้ค่ะพี่น้อง โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูดอกเขาค่ะพี่น้อง มาใกล้ๆค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกพิทูเนีย ดอกพิทูเนีย พิทูเนีย พิทูเนีย รดน้ำ รดน้ำค่ะพี่น้อง รดน้ำต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ยามเย็นยามแลงเขาจะมารดน้ำต้นไม้ค่ะ มาต่อค่ะ มาต่อ นี่ก็พิทูเนียเหมือนกันค่ะ นี่พิทูเนียสี อันนี้สีอะไร สีบานเย็น สีงามหลายเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สีงามค่ะค่ะ สวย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  สวยงามค่ะ พนักงานเขาก็กำลัง ทำ พรวนดินแล้วก็รดน้ำนะคะ ให้ดอกไม้ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวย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  สวยงามมากๆค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องมาดูตรงนี้ค่ะบานชื่นบานชื่นโอ้เฉาแล้วค่ะ บานชื่นสีส้มตรงนี้เฉาแล้วค่ะเฉาแล้ว นะคะ เฉาแล้วพี่น้อง นี่พนักงานเขากำลังรดน้ำอยู่นะคะ รดน้ำดอกไม้ค่ะพี่น้องสีส้มสวยๆบานชื่นค่ะบานชื่น เขาจะเฉาแล้วนะคะเนี่ย บานชื่นบานชื่น มีสีส้มสีชมพู สีชมพูหวานหวานค่ะ เนาะ ดอกไม้ก็จะเริ่มเฉาก็จะปลูกใหม่นะคะเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็บานชื่นสีชมพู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 สวยสวย สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยงามค่ะสวยงามค่ะ ด้านนี้ต่อมาต่อมาเหมือนกันค่ะพี่น้อง บานชื่นบานชื่นมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ อะไรจะสวยขนาดนี้ดูค่ะดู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  นะคะ นี่ค่ะ สวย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  สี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 บอกได้เลยว่า ใครเห็นก็จะหลงไหล ดอกบานชื่น สวยงามสดชื่น สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆค่ะ ดอกบานชื่นดอกบานชื่น สวยค่ะสวยสวยสวย ดอกไม้หน้านี้จะร้อนแล้วก็จะเฉาก็จะปลูกใหม่ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ก็จะปลูกใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าเพิ่งจะเดินเข้ามาค่ะเดี๋ยวจะไปด้านโน้นต่อนะคะดอกไม้เยอะๆทางโน้นค่ะ เก็บภาพด้านนี้ไปก่อนค่ะ ทางโน้นก็ดอก อะไรสีม่วงๆน่ะ โอ้พี่เขากำลังรด รดน้ำอยู่นะคะ ดูภาพรวมค่ะ ดูภาพรวมดูภาพรวม สวยงามค่ะสวยงามกับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยๆใน สวนหลวงรเก้าค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นนะคะช่วงสี่โมงเย็นค่ะ หันกลับมาก็มาสดชื่นกับบ้านชื่นบ้านชื่นดอกนี้ค่ะ สดชื่นจริงๆ ไอ้ว่าจะพาไปต่อที่ไหนดีไปต่อด้านนู้นเดินข้ามไปทางนู้นหาดอกดาวเรืองดอกอะไรทางนู้นเยอะแยะกับพี่น้อง ด้านนี้ก็ ไปค่ะชมบรรยากาศสวยๆพี่เขากำลังทำโอ้นู่นน่ะดอกอะไรสีม่วงอยู่ด้านนู้นน่ะเดี๋ยวไปดูกับพี่เขา พี่ไว้ก่อน พี่ไว้ก่อน พี่หรือน้องก็พี่ไว้ก่อน พิทูเนียค่ะ พิทูเนีย พิทูเนียนะคะ ไปค่ะ ไปดูด้านโน้นค่ะ ดูด้านโน้นต่อนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย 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 ดอกเล็กๆ เข็มอินเดียค่ะ เข็มอินเดีย นี่ค่ะ พี่เขาเพิ่งปลูกเสร็จ เขาเพิ่งปลูกเสร็จแล้วเพิ่งจะรดน้ำเสร็จค่ะ เข็มอินเดียเขาบอกว่าเข็มอินเดีย ดอกเข็มอินเดีย ดอกเล็กๆค่ะพี่น้อง สวยงามอยู่นะคะ สวยงามอยู่ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เข็มอินเดีย และด้านนี้ที่สีม่วง นี่ก็ดอกเล็กก้านยาว ดอกเล็กก้านยาว เวอร์วีน่า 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 เรามาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกเวอร์วีน่า สวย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  ดอกเล็กแต่สวยค่ะ ม่วง สวยงาม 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 เวอร์วีน่า เวอร์วีน่า ก้านยาวๆ ดอกเล็กๆค่ะพี่น้อง สีสวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะ สวย สวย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  ผีเสื้อมาดมดอม ทางโน้นที่ยายว่าเก็บภาพมาก็เป็นบานชื่นนะคะ แล้วก็เดินอ้อมมาด้านนี้ เดินอ้อมมาด้านนี้มาเจอสีม่วงเหมือนกันค่ะ สีม่วงดอกเล็กๆสวยๆเวอร์วีน่าค่ะ เวอร์วีน่า กับดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มอินเดียค่ะ ดอกเข็มอินเดียก็สวยไม่แพ้กันค่ะพี่น้อง ดอกเล็กๆ ไปค่ะพี่น้อง มาต่อตรงนี้ค่ะ มาต่อตรงนี้ค่ะ จะได้ดอกอะไรมั่ง จะได้ดอกอะไรมั่ง นี่ค่ะ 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 อันนี้เข็มอินเดียนะคะ เล็กๆเนี่ย เข็มอินเดีย ที่เขาเพิ่งปลูกเสร็จนะคะเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่งรดน้ำไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆก็สวยนะคะเนี่ย สวย สวยดอกเล็กๆเนี่ย เนี่ย สวยค่ะ สวยอยู่ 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 ไม่ธรรมดานะคะ สวยงาม สวยงาม ดอกเล็กๆก็สวยค่ะ เนี่ยเขาเพิ่งจะปลูก ปลูกเสร็จค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปต่อด้านไหนดีเนาะ ไปต่อด้านไหนดีเนาะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ คนเริ่มจะมีคนมาเดินกันแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลงแล้วค่ะ คนเริ่มมาเดินแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปชมดอกไม้กันต่อ เวอร์วีน่า เวอร์วีน่า สีม่วงหวานแหวว สีม่วง สีม่วง สวยๆ ภาพบรรยากาศ อ้าว มีปลาด้วย มีปลาด้วย ฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวยายวาดจะเดินไปทางโน้นนะคะ เดินไปฝั่งทางโน้นค่ะ ไปเก็บภาพดอกไม้สวยๆทางโน้นนะคะ ด้านนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เขากำลังเริ่มปลูกกันอีกค่ะ ดอกไม้กำลัง สวยงามกำลังปลูกใหม่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นคลองที่เขาเอาน้ำขึ้นมารดต้นไม้นะคะ คลองธรรมชาติคลองในสวนหลวงนี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะเอาน้ำขึ้นมารดต้นไม้กันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสายยาง เนี่ยเป็นข่อยข่อยต้นข่อยผู้ใดรู้จักต้นข่อยบ่พี่น้อง เขาปลูกไว้นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เดินไปด้านโน้นค่ะยายวาดจะพาไปฝั่งโน้นไปดูดอกไม้สวยๆฝั่งโน้นนะคะ ดูดอกไม้สวยๆฝั่งโน้น เสียงกระจอกกระแจคนเริ่มเดินแล้วค่ะ อย่าว่าเดินนะคะ อย่าว่าเดินค่ะพี่น้อง กระจอกกระแจคนเริ่มเดินมาแล้วค่ะ ชมภาพบรรยากาศสวยๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติค่ะ ดูน้ำในคลองด้วยค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติสวยๆค่ะ สวยงามสวยงามสวนหลวงรเก้า ดู ธรรมชาติธรรมชาติดูน้ำในคลองดูบรรยากาศ ต้นไม้หลากหลายชนิด ผสมผสานกันไปกับดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆค่ะ คลิปแรกแหกหมานของวันนี้เนาะค่ะเนาะ มีวาดพามาเดินค่ะ จะเดินข้ามไปฝั่งทางโน้นนะคะ เดินข้ามไปฝั่งทางโน้นค่ะ นู่นค่ะ ข้ามไปฝั่งโน้นหาดอกไม้สวยๆค่ะ อันนี้เป็นคลองที่ เขาใช้ น้ำรดต้นไม้กันค่ะ พาเดินไปค่ะ พาเดินไปค่ะ เดินเดินเดินนะคะ เดินไปหาดอกไม้ดูกันค่ะ ไม้สวยๆนะคะ ชมภาพบรรยากาศไปด้วยค่ะ เดี๋ยวยายว่าจะพามาลงคลิปตรงนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ เดินค่ะเดิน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 แบบไม่มีไม้กันสั่นนะคะ อุ้ยดอกอะไรเนี่ยนี่ต้นนี่ดอกอะไรคะเนี่ย ต้นใหญ่ ดอกอะไรไม่รู้ ใครรู้จักมั่ง ใครรู้จักคอมเมนต์มาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกอะไรยายป้าไม่รู้ นะคะ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ ใครรู้คอมเมนต์มานะคะบอกมาด้วยค่ะ บรรยากาศสวยๆงามๆ ที่สวนหลวงรเก้า วันนี้วันนี้มาเดินเล่นกันค่ะ มาเดินออกกำลังกาย ด้านนู้นดอกไม้ก็สวยเดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆนะคะพี่น้อง ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมขอบพระคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งดำให้ยายวาดได้เด้อค่ะเด้อยายวาดพามาเดินชมนะคะเนาะ เดินชมดอกไม้เดินชมธรรมชาติในสวนหลวงรเก้าค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและบ๊ายบาย